ยิ่งใหญ่อลังการไหว้มังกรสวรรค์ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ
ตลาดเก้าห้อง สุพรรณบุรี
สไตล์เจ๊หมวยคือต้องซื้อร้านแรกที่เจอ เจอร้านอะไรก็คือซื้อเลย
นี่มีร้านจักสาน ขายกาแฟ ขายอาหารเจ
มีความเก่าแก่คลาสสิกนะเนี่ย
สวยมาก
ชอบไหม
โรงเรียนลานคาวิทยาสรรค์เป็นสถานที่อีกที่หนึ่งที่คนอาจจะไม่ค่อยรู้จักกันนะครับ
อืม
ในสมัยก่อนนะมีโจรดัง โจร
จนดัง
เยอะ
อ๋อ
เขาขึ้นไว้ก็คือถ้าเกิดว่าคนปกติขึ้นไปก็จะมองเห็นทัศนียภาพรอบๆเลยนะ
จานชามโบราณ ของแบบดั้งเดิมเลย ตาอะไรนะคะ
เอาใบใหญ่ปะตากระต่าย
ตากระต่ายนะ นี่ ขอให้วันแม่ปีนี้ ทุกๆครอบครัวมีความสุขความเจริญรวยๆปังๆกันทุกท่านเลยนะคะ